สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้จะพามาดูครับรถขุดครับ KOBELCO SK สองร้อยครับ รถยังใหม่อยู่เลยครับ เป็นรถใหม่ครับ เป็นงานขุด ขุดสระครับพี่น้อง ก็รถก็มีหลายคันครับ มีทั้งซานี่ครับ ซานี่ก็จะมีแต่รุ่น เอส วาย สองร้อย ซี ครับ ฝั่งทางนู้นก็มี ครับหลายคันครับ เยอะมากครับ ก็มีแต่รถใหม่ครับทีมงานนี้ ก็เป็นรุ่นยอด นิยมในระดับหนึ่งเหมือนกันครับ รุ่น เอส เค สองร้อยครับ ก็สภาพ ใหม่ครับยังใหม่ แกะกล่องเลยครับ ได้ใช้งานหรือเปล่าคันนี้ ดูสภาพยัง ใหม่เอี่ยมเลยครับพี่น้องรุ่นนี้ เป็น สีฟ้าสดใสครับ คันนี้ก็ ขุดไม้ครับเป็นไม้ เป็นสระลึกมากครับพี่น้อง ลึกสุดยอดเลย คันนี้ก็ครับใหม่เหมือนกันครับรถคันนี้ สียังไม่ถลอกเลย สีเอ่อ บุ้งกียังไม่ถลอกเลย ก็เป็นไม้ท่อนใหญ่ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยครับพี่น้อง จะตกไหมนะนี่ เหมือนจะ สายนี้น่าจะเทลงมาเลย ก็ผมวันนี้ผมก็อยู่ที่บ้าน สองชั้นครับ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ งาน หลอกชลประทานครับ มีแต่รถใหม่เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมต้องขอหลบก่อนครับ ก็ จะมาแพ็คคู่อยู่ตรงนี้หรือเปล่า สองคู่นี้ เออคันคัน คันนี้น่าจะใหม่กว่าครับ คันนี้น่าจะใหม่ ใหม่กว่าคันนี้ครับคันนี้ก็ดู ดูเก่าหน่อย สีฟ้าสดใสครับ โอบิโก้อริยะ ลึกมากเลยครับพี่น้อง ฝั่งนู้นก็ซานี่แพ็คคู่ครับฝั่งนู้น แพ็คคู่เลย ครึ้มฟ้าครึ้มครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย จะรอดหรือเปล่าวันนี้ดินเหนียวด้วย เอส เค สองร้อยครับพี่น้อง รุ่นยอดนิยมเลย ก็มี รถเกรดครับ มาเกรดทำทางหรือเปล่านะ เป็นดินเหนียวด้วยพี่น้อง ได้ปะนะ ดินเหนียวด้วยพี่น้องสไลด์ครับ <laughs> อู้อย่างลึกอ่ะ ขุดลงชั้นหนึ่งแล้วก็คือขุดลงอีกครับ ลงไปขุดด้านล่างอีกรอบหนึ่ง รถดำก็ยัง ยังไม่ได้เริ่มงานครับ ก็ยังวิ่งไม่ได้ครับดินแฉะ ก็น่าจะรอรอให้แห้งก่อนครับ ก็มีแต่รถดำสิบล้อครับพี่น้อง มี อู้หลายคันมากครับผมนับไม่ถ้วนเลยรถดำ เดี๋ยวผมรีวิว ให้ดูคลิปต่อไปครับ รถดำ สีฟ้าสดใสครับ สวยครับ รุ่นนี้ แกะกล่องเลยครับ ยังใหม่เลยครับ อู้ รุ่นแคทครับแคท ขึ้นไหวหรือเปล่าดินแฉะครับ ก็ <laughs> สบาย <laughs> สบายสบายสองเพลาครับพี่น้องรุ่นนี้รถเกรด ขับเคลื่อน สองล้อครับ อ๋อผมรู้แล้วไม้นี้เขาเอามาไว้ทำไมไม้ตัวเนี้ย คือดินเหนียวเนาะเวลาขุดไปก็จะติดบุ้งกีก็ จะเอาบุ้งกีมาขูดกับไม้ตัวเนี้ย เพื่อให้ดินออกผมรู้ละ ผมก็งงมาตั้งนานเอ๊ะ ยกไม้มาทำไม <laughs> ก็ที่แท้ก็ ไว้ขุดดินครับ ขุด ที่ดินที่ติดครับตรงนี้ก็มีครับ ดินติดครับ ติดบุ้งกี นี่ครับวิธีการขูดครับ นี่ครับพี่น้อง ผมก็งงมาตั้งนานเขาเอามาไว้ทำไมไม้นี่ แต่ก็มีประโยชน์ครับไว้ขูดดินออก นี่ครับ ครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องก็ฝากกด ไลค์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube เสี่ยโต้งรถดำซิ่งครับ ก็มีเพจครับเพจ Facebook เสี่ยโต้งสามช่าก็ฝาก กดติดตามด้วยครับพี่น้องมีผลงานลงเรื่อยๆครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ